สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่ที่รถไฟสายมรณะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟน้ำตกไทรโยคน้อยนั่นเองนะครับผมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นรถไฟที่ขบวนสุดท้ายเลยนะครับท้ายสุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวจักรโบราณนะครับ หมายเลข 702 นะครับเป็นหัวจักรไอน้ำ นะครับ หมายเลข 702 นะครับซึ่งผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับผมการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับมอบให้จังหวัดกาญจนบุรีไว้ณน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับเพื่อเป็นอนุสาวรีย์ประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ไว้ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับผมเนี่ยก็ เป็นแลนด์มาร์คนะครับอีกที่หนึ่งนะครับ เวลาใครที่มาน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับต้องแวะมาที่นี่นะครับผมเพราะอยู่ติดกันนะครับผมเชื่อมต่อกันนะครับ สามารถที่จะแวะมาถ่ายรูปเช็คอินนะครับเนี่ย พอมาเห็นรูปจริงนะครับใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าใหญ่มากนะครับ สูง นะครับเนี่ย เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเราจะไม่เห็นแล้วนะครับ ต้องเก็บอนุรักษ์ไว้นะครับ ไว้ให้ลูกหลานดูต่อไปนะครับนี่ฮะเป็นรางรถไฟนะครับ เวลาลากรถไปมานะครับ ตรงนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับผมนักท่องเที่ยวเยอะมากนะเพราะว่าอยู่ติดกรุงเทพเอง นะครับผม นี่ฮะบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีนะครับ ใครที่มาที่นี่นะครับก็จะมีน้ำตกนะครับ มีบรรยากาศให้นั่งพักผ่อนเล่นน้ำตกชมวิวนะครับ เอาปูเสื่อปูสาดมานั่งนะครับ ผมสบายมากนะครับ บรรยากาศดีนะครับ น้ำตกสวยงามนะครับน่านั่งน่าเล่นน่านอนมากนะครับ เนี่ยน้ำตกสวยงามมากนะครับ น้ำตกไทรโยคน้อยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผม เอาว่าใครที่อยากมาเที่ยวชมก็มาได้เลยครับบรรยากาศดีนะครับ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพเองนะครับ ผม วันหยุดนะครับ ไม่มีที่ท่องเที่ยวเชิญมาได้เลยนะครับ ผมนักท่องเที่ยวเยอะครับที่นี่ครับ ผม นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ นี่ฮะก็ สามารถที่จะเดินมาเที่ยวชมได้นะครับ ผมเนี่ยก็แนะนำอีกที่หนึ่งนะครับ ที่สำหรับใครที่อยากมาท่องเที่ยวพักผ่อนสไตล์ธรรมชาติ กับวันหยุดวันหยุดวันหยุดนะครับกับครอบครัวนะครับ มาได้เลยนะครับ ผมน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ ผม ท่านจะไม่พลาดเลยบรรยากาศที่นี่ดีมากนะครับ น้ำตกสวยงามน้ำใสนะครับ เนี่ยน้ำตกไทรโยคน้อยนั่นเองนะครับผมอุทยานน้ำตกอุทยานแห่งชาติไทรโยคนะครับ ผมนี่ฮะ อลังการงานสร้างที่นี่ครับผม ตอนนี้แอดมินเชื่อว่าหลายคนน่าจะมา เที่ยวแล้วนะครับผมว่าทุกคนได้รับความสุขแน่นอนกับสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเจ้าเกษตรเมืองช้าง นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมก็วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ